ยังเดินไปไม่ถึงไหนเลยนะฮะด้านข้าง หุยน่ากิน สวัสดีครับตลอดกับกายวันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวงานกาชาดหัวหินจ้าอันนี้เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้นะที่ว่าเอ่อเรามารีวิวงานกาชาดกันเนี่ยนะ เราเราแบบว่ารีวิวไปเรื่อยแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันกันแล้วกันว่างานกาชาดหัวหินจะมีบรรยากาศเป็นยังไงบ้างแล้วก็สนุกสนานแค่ไหนพูดไปก็ตลกตัวเองนะเข้าดูข้างในกันเลยจ้าป่ะ บอกเลยว่าพอผ่านยังยังไม่ทันจะเข้าประตูเลย ของกิน รอรับเพียบเลยดูนี่ว้าว วันนี้ปลาหมึกปลาหมึกย่างอ่า ดูซิมี น่าสนใจ อุ้ย หัวจระเข้ อืม อุ้ยปูปูแช่น้ำปลาปูดองปูดองปูดองถ่ายก่อนถ่ายปูดองก่อน เราว่าอ่าถ้าทางเราจะไปไม่รอดนะยังยังแค่อยู่หน้าประตูเท่านี้เอง นะฮะ น้ำลายสอแล้วฮะงานนี้ ยังเดินไปไม่ถึงไหนเลยนะฮะด้านข้าง หุยน่ากิน นะ
มันต้องกินหลอดใหญ่
นี่ นะของกินทั้งกินทั้งนั้นเลย นะ ของกินน่ากินทั้งนั้นเลยอุ้ยดูนี่ดูนี่ดูนี่โอ้โหเพลิดเพลินเจริญตามากเลย โอ้ย เริ่มกดไม่ถูกแล้วฮะ นี่ดูนี่ดูนี่ ดูนี่ ของน่ากินเพียบเลยอ่ะดูสิ ว้ายโอ้โห อันนี้คือเขาเป็นเป็นงานแบบว่ากาชาด อ่าที่ เล็กๆนะฮะไม่ใช่เป็นงานกาชาดของจังหวัดนะ นี่แค่เป็นของอำเภอหัวหิน หูแต่ก็แบบว่าดูน่ากินอะนะพูดพูดไปน้ำลายเริ่มไหล <laughs> ดูดิ เพียบเลยอุ้ยขนมจีน ขนมจีนขนมจีนน่ากินมาก นะฮะแล้วดู โอ้ที่นี่แบบว่ามีพวกบุฟเฟ่ มีพวกเอ้ยไม่ใช่บุฟเฟ่สิ มีพวกเอ่อกุ้งแช่น้ำปลา มีพวกกุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็ ของกินเยอะแยะเลยนะฮะ โอ้ดูอุ้ยอันนี้มีไฟ สวย โอ้ตำรวจตำรวจเพียบเลยตำรวจมาทำอะไร อ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า อ่าสอยดาวเหรอสอยดาวของ กิ่งกาชาดอ๋ออันนี้เขาใช้คำว่ากิ่งกาชาดนะฮะเขาไม่ใช่งานกาชาดเต็มเต็ม กิ่งกาชาด แสดงว่าเป็นงานกาชาดแบบย่อยๆลงมา เป็นของอำเภอเออใช่เพราะว่าถ้าเป็นของจริงจะต้องอยู่ที่ ตัวประจวบอ่าเราไปดูนี่ดูแสงสีแบบว่า ใหญ่โตโอ้แต่งานใหญ่พอสมควรนะไม่ใช่แบบว่าพอสมควรงานใหญ่มากดูพื้นที่ กว้างมากเลยอ่ะ โอ้ เราเดินไปทางด้านนู้นไหม ดูของกิน คิดว่าเราจะรอดไหมกับเรื่องของกินเนี่ยเราไม่น่าจะรอด เสียงเสียงอื้ออึงไปหมดเลยนะฮะ ดูสิ โอ้โห อันนี้อะไรหมูย่างเกาหลี นั่งกันเป็นโต๊ะๆเลยจ้ะ อืม เปิดเพลงมันซะขนาดนี้ถ้ายืนเราจะยืนเต้นอยู่หน้าร้านจะผิดไหมเนี่ย ว้าว ผมมีแต่ของกินของกินเยอะมาก เราจะตะบะแตกไหมอ่ะ กับการ กับการมาเดินงานนี้ พยายามจะไม่กิน พยายามจะไม่กินข้าวของแต่ของกินเยอะมาก อ่ะ อืม ใช่ อันนี้แค่เป็นกิ่งกาชาดนะยังดูอุ้ยมีหมูน่ารักด้วย หมูแคะ ว้ายใช่ไหมอ่ะหมู ว้าย น่ารักจังเลย อ๋อว้าวว้าวว้าวพุงป่องมากเลยเออ น่ารักจังเลย น่าตัวผู้นี่ตัวนี้ตัวผู้ตัวนี้ตัวผู้ นี่ลูกหมูน่ารัก อ่า อืมพันอะไรนะ นี่ หมูพอดเบอรี่เป็นหมูแคะเหรอ นี่น่ารักอ่ะ เอามาไม่ไม่ไม่ นู่นกระต่ายก็มี กระต่ายน่ารัก
ร้านเลยจ้ะ ร้านปิด
นี่กระต่ายน่ารักไง
ยี่สิบนะครับแล้วก็มี แต่ เล่นได้ครับ
โอ้นี่นี่อันนี้ อันนี้เคฟเย็นเคฟเย็น
เจอได้เลยครับบิงโกเล่นได้ครับ
กินเยอะแยะเลย นอกจากเคฟเย็นยังมี
นั่งกันได้เลยครับบิงโกเล่นได้ครับ
อุ้ยมีตุ๊กตา ไอ้นี่ด้วย ปิกาจูเหรอ อะไรนะ
ใหญ่มากกว่าเชียงใหม่มากกว่านะ
เอองานใหญ่มากเลย
แล้วดูดีด้วย
เชิญได้เลยครับ บิงโกเล่นได้ครับนั่งกันได้เลยจ้ะ
เขา ดูตื่นตาตื่นใจมากเลยดูอลังการงานสร้างมีเครื่องเล่นเยอะแยะ ดูดิ ว้าว เขามีแบบว่า มีนั่ง มีเรือไวกิ้งด้วย และอันนั้นมีนั่งวัวด้วยเออ เห็นไหมอ่ะ สวยมากๆเลย ช้าสวรรค์ก็มีว้าว โอ้แต่งานงานใหญ่บอกเลยนะว่านี่ขนาดเป็นงานกิ่งกาชาดนะไม่ใช่งานกาชาดของจังหวัดนะ แต่ใหญ่มากนะ โอ้มีเวทีด้วย
งานนี้ต้องมีจิ้งจก
น่าจะมีจิ้งจกไหมอะจิ้งจกของปลอมขาย มาเดินงานกาชาดหาจิ้งจกปลอม มันใช่ไหมเนี่ย
ปกติมันชอบมีในงานพวกเนี้ย
อืม เอ้ยมีของเยอะแยะเลย
เนี่ยขายเวทีด้วยดิ
งานเวทีคอนเสิร์ตหัวหิน
เล่นได้ครับเลือกบัตรได้เลย
ว้าว
เบอร์ได้ครับเล่นได้จ้ะ
คนละครึ่งเนี่ยนานมาก เหลือแปดคน
เชิญได้เลยครับบิงโกเล่นได้ครับยี่สิบสามใบครับสี่สิบได้แปดใบ
อันนี้เขาเล่นอะไรอ๋อลอกลายสักลอกลายสัก
เล่นได้พี่ สี่สิบได้แปดใบ
ของกินเยอะมาก นี่ ดูมีซาลาเปาด้วย
เล่นได้ครับเลือกบัตรได้เลย
อันนี้เราเดินดึงเฉยๆเลยได้ไหมฮะไม่ต้องจับเบอร์ โอ้ยของเต็มเลย บางร้านเขาก็ยังไม่ทันตั้งร้านนะครับนี่เพราะว่าเรามานี่ยังแบบว่ายังไม่ค่ำเลย ยังไม่มืดอ่ะภาษาภาษาชาวบ้านเรียกว่ายังไม่เอ่อยังไม่ค่ำ ภาษากลางเขาเรียกว่ายังไม่มืด นะฮะนี่กระต่ายอีกแล้วตัวละร้อยห้าสิบน่ารักเชียว ใส่กระโปรงด้วยอ่ะกระต่าย <laughs> น่ารัก กระต่ายตัวละร้อยห้าสิบน่ารักเชียวใส่กระโปรงด้วยอ่ะ โหดูมีแต่ของกินน่ะ อุ้ยของกินดูนี่ ของกินเยอะมาก ว้าวอันนี้ก็ปลาลูกโป่งเนาะ มีอะไรบ้างอ่ะ อุ๊ย เราไปเหยียบอะไร และนี่ก็เป็นความสวยงามของบรรยากาศ งานกิ่งกาชาดหัวหินนะครับแล้วก็ หากใครอยู่แถวแถวหัวหินยังสามารถมาเที่ยวกันได้นะครับก็คือเขาเพิ่งจะจัดจาก วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้เองนะฮะเขาจะอยู่ประมาณห้าวันนะครับซึ่งบอกเลยนะว่าเป็นงานแบบว่าจัด งานใหญ่มากๆซึ่งเขาไม่ใช่เป็นงานจังหวัดนะเป็นงานแค่กิ่งกิ่งกาชาดนะฮะสวยมากๆแล้วก็ไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่อง Guy Uptome ไว้ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Guy Uptome Channel ไปแล้วครับสวัสดีครับ
คุณจระเข้หินนะครับยกได้เลยนะไม่ต้องเหลือนะครับนะไม่ต้องอะไรกันนะ ยี่สิบนะครับแล้วก็มี ใช่แล้ว เล่นได้ครับ
โอ้นี่นี่อันนี้ อันนี้เคฟเย็นเคฟเย็น
เชิญได้เลยครับวิ่งตัวเล่นได้ครับ
ของกินเยอะแยะเลย